ปิดตำนานตัวมารดาล่าซอมบี้กับ Resident Evil The Final Chapter อวสานผีชีวะ Resident Evil The Final Chapter ภาพยนตร์ปี 2016 หนังแนวแอคชั่นไซไฟและยังมีกลิ่นอายความเป็น thriller ของผีชีวะ ยังคงนำแสดงโดยมิล่า โจโววิช กับบทอลิซที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอในแฟรนไชส์นี้ โดยภาคนี้อลิซจะต้องร่วมมือกับ Red Queen AI ตัวร้ายจากหนังชุดนี้ที่กลับใจต่อต้านแนวคิดของ Umbrella Corporation เพื่อต้องการจะหาประโยชน์บางอย่างจากแอนตี้ไวรัส เธอจึงต้องกลับไปที่ Raccoon City จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดใน The Hive หรือรวงผึ้งจากภาคแรก เพื่อหยุดยั้งและปลดปล่อยแอนตี้ไวรัสที่สามารถกำจัดเชื้อ และทำให้ซอมบี้ทั้งหมดหายไป โดยศึกครั้งนี้ต้องโคจรมาเจอกับโจทก์เก่าอย่างเวสเกอร์และดร.ไอแซคที่ได้ทำการอัปเกรดขึ้น อลิซจึงรวบรวมเพื่อนร่วมทีมกลุ่มใหม่ บุกฝ่าดงกับดักพร้อมเผชิญหน้ากับซอมบี้มากมาย เพื่อชิงเอาอนาคตของมวลมนุษยชาติกลับมา ขณะเดียวกันเธอเองก็ต้องระวังหลัง เพราะเพื่อนร่วมทีมกลุ่มนี้มีคนทรยศแฝงตัวอยู่ด้วย แต่เมื่อยิ่งลงลึกเข้าไปกลับทำให้เธอค้นพบกับความลับที่ทำให้เธอต้องใจสลาย และคัตซีนน่าจดจำของภาพยนตร์ Resident Evil The Final Chapter ต้องยกให้ซีนนี้
ระบบอาวุธติดตั้งใหม่ ตอนนี้มันจบแล้ว
ใครที่ชอบฉากแอคชั่นตามแบบฉบับของผีชีวะ ภาคนี้มีให้ชมแบบไม่เว้นให้หายใจ สมกับเป็นภาคปิดตำนานจริงๆ นอกจากภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายของอลิซแล้ว นี่จะเป็นความแอคชั่นส่งท้ายก่อนที่ Resident Evil จะ rebrand กลับไปเน้นความสยองขวัญแบบดั้งเดิม มารับชมบทสรุปของอลิซกันได้ใน Resident Evil The Final Chapter อวสานผีชีวะ สามารถรับชมได้ที่ Monomax หนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง
Run.